สวัสดีครับผมต๋องแบล็คเฮดนะครับ นุกกับปูนี่ผมเห็นตั้งแต่เขา จีบกันใหม่ๆประมาณนึงฮะเขาก็น่ารักดี น้องเป็นคนร่าเริง
ค่ะ
สดใสสู้หญิงคนนี้บอกผมว่ามันเป็นผู้หญิงที่เก่ง หญิงเหล็กเลยแหละเก่ง ผู้ชายบางคนแพ้ เขาเป็นคนที่จิตใจจิตใจเขาแข็งแรงมากเขามีอะไรเขาก็ไม่ค่อยบอก แม้กระทั่งเขาป่วยเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็จะบอกว่าหนูสบายดีหนูสบายดีหนูโอเค
ก็คือแสดงให้เราเห็นว่าเขาแข็งแรง
เขาจะเขาจะไม่โอดควรว่าเขาป่วยเขาจะไม่บอกว่าเขาเป็นมะเร็งตอนเขาเป็นเขาก็ไม่บอกผมนะฮะเขาก็ไม่ได้บอกจนกระทั่งไปโรงพยาบาลเขาถึงผมถึงรู้คือเขาก็เก็บไว้ตลอด รู้ตอนที่ผมไปเยี่ยมมาที่โรงพยาบาลแล้วนะก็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 เจอ
ตอนนั้นเราได้พูดคุยกับพี่นุ๊กซี่ไหมคะว่าให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไปตลอดถ้าก็เจอผมก็ไปที่โรงพยาบาลที่ลพบุรีไปกับเอกครับไปกับที่วงไปหาเขาไปเยี่ยมเขา จนมาถึงบ้านผมก็ยังไปหาเขาที่บ้านอยู่ฮะก็ก็ไปไปไปทานข้าวไปอะไรที่บ้านที่บ้านพี่ปู
ค่ะ
เพราะผมกับปูนี่ค่อนข้างแบบ เจอกันบ่อยฮะเพราะอยู่กันมานานก็เพราะนั้นก็ ก็ไปหาปกติก็ปกติ จนมาตอนหลังนี่ไม่ค่อยได้เจอเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยก็เลยห่างๆแต่ที่วงก็ยังทำงานด้วยกันตลอดนะฮะก็ยังก็ยังเจอกันตลอด
ค่ะ ก่อนหน้านั้นพี่ปูได้มีการมาปรึกษาไหมคะว่าน้องอาการ
ไม่ฮะปูก็ปูเขาจะไม่ปูกับนุกเนี่ยเขาเป็นคนที่เขามีอะไรก็เรื่องส่วนตัวเขาจะไม่ค่อยพูดมากเหมือนเขาจะเขาไม่จะไม่ค่อยบอกคนที่วงคือแบบ เหมือนเขาจะไม่ให้คนที่วงรับรู้อะไรค่อนข้างแบบเรื่องแบบที่มันไม่ค่อยจะดีอ่ะแบบที่เขาเจออะไรมาบ้าง เขาก็สู้ทั้งเขาสู้ทั้งคู่ฮะก็ลงเฟซลงอะไรก็ก็ให้กำลังใจตลอดก็คุยกันในไลน์ตลอด เพราะจะคุยในไลน์ตลอดไม่มีไลน์กลุ่มที่วงอ่ะ ก็แซวตลอด กับกับนุกในแซวผมจะเข้าไปแซวเขาตลอดเอาเข้าไปอำเล่นอะไรตลอด นะฉายาเขามีคำว่าต๋องสองร้อยนุกสองร้อยสองสองร้อยสองร้อยเป็นเป็นศัพท์แบบภาษาระยองอะคุยคุยกัน สองร้อยสองร้อยเงี้ยเขาจะพี่ต๋องสองร้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เราได้ให้กำลังใจอะไรพี่ปูบ้างคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมา เรามีการพูดคุยกับพี่ปู
วันที่ น้องเขาไม่อยู่ผมก็โทร เพราะก็ผมก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากโทรเพราะหนึ่งว่าปูคงคงแย่
ค่ะ
เพราะว่า เห็นพี่ปูเขาลงเฟซก่อนว่านุกไม่อยู่ละผมก็เออ เอาชัวร์ๆผมจะโทร พอพอดีวันนั้นผมก็เลยอ่ะอย่างนั้นก็ต้องโทรครับผมเป็นผู้ใหญ่ที่สุดเนี่ยผมก็เลยโทรไปหา ว่าจริงไหมเพราะตอนนั้นก็โทรโทรหาปูแต่สภาพตอนนั้นคุยกันไม่ค่อยได้ละผมก็คุยไม่ไม่ค่อยได้เขาก็คุยไม่ค่อยได้มันสภาพมัน ฮะมันมันมันค่อนข้างเซนซิทีฟ แต่ก็จริงก็ถามผมก็ถามเขาก็คุยเขาก็บอกแต่ผมยังไม่ได้ลง detail ว่าเป็น สาเหตุอะไรอะไรเงี้ย ผมก็โทรวันนั้นก็โทรหาเอกเอกมือกีตาร์บอกให้เอกเอกเขานอนอยู่บอกเอกเอ้ยไอ้นุกไม่อยู่แล้วเว้ยเอกบอกบ้าเหรอพี่เขาบอกจริงเหรอพี่เอกก็เลยโทรไปถาม แล้วสรุปก็ก็คืออย่างที่เป็นที่รู้อยู่น้องเขาไม่อยู่
ค่ะ
นะ
หลังจากนี้นี่ พี่ปูได้พูดไว้ไหมคะว่าจะทำยังไงต่ออย่างเงี้ย
เรื่องงานก็ต้องคงดำเนินต่อเพราะมันมีงานค้างอยู่จริงๆนี่ เอ็ม วี ก็ถ่ายเสร็จแล้วฮะ
ค่ะ
จริงๆวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดมีนาจะต้องมีงานคอนเสิร์ตแรกไปเล่นช่วยเหลือ อ่าพี่เอ็ดเวิร์ดที่ก็เป็นมะเร็งเหมือนกันนักร้องวงคาเลโดสโคป ที่ร้านสเปซล็อกนะฮะวันที่สามสิบเอ็ดแต่ตอนนี้ก็คงต้องเบรกไว้ก่อนเพราะปูสภาพก็คงไม่เขาคงไม่คงร้องไม่ไหวหรอกผมก็มันก็คงเล่นไม่สนุกแล้วอะต้องต้อง ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง
สภาพจิตใจตอนนี้พี่ปูยังยังไม่โอเค
ก็ปูก็เป็นคนค่อนข้างเก็บ เขามีเขาจะเก็บ นานๆจะเห็นเขาแบบแซดอ่ะเพราะผมอยู่เขามานานเขาเขาค่อนข้างเก็บ
ค่ะ อยากให้พูดถึงถ้าพี่นุกซี่ได้ยินให้พูดถึงพี่เขาหน่อยค่ะ
ก็ น้องเขาผมว่าเขาเขาก็ถ้ามองอีกมุมนึงนะ ที่เสียที่เสียดายเสียใจคือเขาผมว่าเขาไปเร็วหน่อย เขาควรจะน่าน่าน่าอยู่นานนานกว่านี้สักพักหนึ่งอ่ะอันนี้มันมันกระทันหันไปมันก็เลยช็อกช็อกหน่อยที่วงก็ช็อกกันหมดนะฮะช็อกกันทุกคน ผมก็วันแรกโทรไปก็ไม่ได้คุยอะไรคุยพูดพูดไม่ออกอ่ะ มันพูดจาไม่ออก
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีด้วย
ฮะฮะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ ตกใจกันหมดเลยเพราะเห็นพี่ปูโพสต์อย่างเดียวก็คือ
ใช่พอโพสไปผมเอ้ยจริงด้วยมีน้องโทรมารุ่นน้องบอกพี่พี่ปูเขาโพสแปลกๆผมก็เลยเอ้าผมก็เลยโทรเช็ค โทรเช็คกับปูโดยตรง
ค่ะ
คืนนั้นเลยฮะ
อยากจะให้ฝากถึงพี่ปูหน่อยค่ะให้กำลังใจพี่ปู
ยังไงชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปนะเราก็เป็นกำลังใจกัน มันก็ต้องสู้อ่ะปูมันเป็นการสูญเสียมันเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนาะแต่ไงก็ ขอให้น้องสู้ๆตั้งใจแล้วก็ ผมว่าเขาปูเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วประมาณนึงเขาเขามีพลังเขามีพลังในตัวเขาค่อนข้างเยอะ ผมว่าสิ่งนี้เขาเขาจะผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ